เออมา เออใช่มันอยู่ข้างนอกละ
แต่ละคน
เออ
โอ้โห
งงเลย เฮ้ยดีนะเบลกอดไอ้เธอไว้
ใช่ ดีน่าเบลจะไปเป็นเพื่อนเอสเธอร์ วันนี้เรามาแอบดูลูกทัศนศึกษาครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกของอนุบาลหนึ่ง แอบมา
เออเป็นสายลับ
เป็นสายลับ แต่ลูกมาถึงก่อนยังหาห้องลูกไม่เจอเลย
เรียกว่าสายยงยศ
เหรอ
เออมันเขียนมาประดับ ประดับสายยงยศใหม่สีแดง
ชุดนักบินขับไล่ประดับสายยงยศไหมสีแดง โอ้ เท่มาก ระหว่างที่รอลูกก็อาศัยเป็นนักท่องเที่ยวไปด้วยเลยนะคะวันนี้ คุณย่าก็มาด้วย Grandma แค่เธอเห็นทีเดียวก็คือจำคุณย่าได้แล้ว ตอนนี้เด็กๆอยู่อีกห้องนึงแต่ว่า เราแอบไปตรงนี้ก่อน เพราะว่ามาม่าก็อยากเที่ยวเหมือนกันไม่เคยมาที่นี่เลย คนนี้คือนักบินอวกาศอพอลโล สิบเอ็ด นะคะ อ่า โซนที่สองเป็นโซน The First Thai Operator ใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ ใหญ่มาก อันนี้เขาบอกว่าเป็นเครื่องบินมีเออร์โปรปีกชั้นเดียว ว้าว เครื่องนี้คือเครื่องเบอร์เกสาม เครื่องบินทิ้งระเบิดแบบที่สอง โอ้ ปีกกลาง สี่สิบสี่ ฟุต ยาว ยี่สิบแปด ฟุตเลยอะ ใหญ่มากเลยค่ะ อย่างนี้เลย เราต้องสร้างเครื่องบินของเราขึ้นใช้เองให้ได้ นายพันโทพระเฉลิม เอาอากาศ พระเฉลิมอากาศ คือนามสกุลพระเฉลิมอากาศเลยเหรอ
พระเฉลิมเหรอครับนั่นมันนามสกุลพระราชทาน
พระราชทานเหรอ โอ้ ใบพัดที่ใช้ในการทดสอบเครื่องยนต์ ว้าว โอ้ นี่คือลำจริงเลยใช่ไหมป๊า
คิดว่าอันเนี้ยน่านั่งมากเลยเขากำลังกำลังดูแล้วเขาก็หันไปดูมันอ้าวหันมา
ห้ามนั่ง โอเค น่าจะมีคนคิดแบบนี้เยอะ แล้วก็น่าจะนั่งเยอะ โอ้อันนี้คือของจริงใช่ไหม
เออ
อ๋อ เอาจริงถือว่าเก็บรักษาไว้ได้ดีเลยนะคะ ใหญ่มากฮอกฮอกทรีชื่อเพราะมากเลยอะฮอกฮอกที
เหยี่ยวฮอก
เหรอฮอกอ๋อ
เหยี่ยว น่าใช่นะจำได้ว่าฮอกแปลว่าเหยี่ยว
อืมภารกิจตามหาลูกวันนี้ยังไม่สำเร็จแต่แต่สำเร็จอย่างหนึ่งคือกลายเป็นนักท่องเที่ยวละตอนเนี้ย
เออ
ดูทุกอันเลย ว้าว มีลายเสือข้างๆด้วย สวยมาก
เออ
อู้ตรงนี้ก็มีลายงูด้วยอ่ะ
ต้องเป็นขับไล่เนี่ย้นะโอ้ยเอฟห้า
โอ ไหน เครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ ห้า โอ้ ลำนี้เลยใช่ไหม
ทุกวัน
โอ้ ลำนี้ไงคะ นี่ลำนี้เลย เป็นเครื่องบินขับไล่
เออตัวเงินเอฟ
ลองหรือว่าของจริงปะ อันนี้ป๊าป๊าไปขอโบรชัวร์มาเรียบร้อยแล้ว คือเป็นนักท่องเที่ยวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อภาษา
<laughs> ไหนคะ
ภาษา
ภาษา โอ้ภาษาจีน
จีน
<laughs> ว้าว outdoor
อันนี้มีแค่นี้ อยู่กับคุณเก๋
เจอเอสเธอร์แล้ว เจอครูเก๋แล้ว ความรู้สึกตอนเจอลูกมันเป็นแบบนี้นี่เองทุกคน ตื่นเต้นมาก เออเออ ดูสองนิ้ว แล้วก็วิ่งมา ดูรูปที่ตัวเองถ่าย ว้าวคุณแม่ถ่ายเอสเธอร์ท่านกมีลีน่าเบลด้วย นี่คือความป๊าป๊าที่แบบไม่อยากให้มาม่าโป๊ะนะคะก็จะบ่นมาม่าว่าอย่าเข้าใกล้เกินนี่ก็เดินวนแอบดู
แล้วเป็นผู้ชายที่ป้องกันผู้หญิงสองคนน่ะ
ไหน
ห้าม
เออ <laughs> ไม่ให้ลูกเห็นหรอกรู้นะ
ห้ามเด็ดขาดเลยนะห้ามให้เห็นเลยนะ
ไปดู
ต้องยอมวนอ้อมตลอดนะ อ้อมเลย
แล้วเขาคุยกับครูเก๋ตลอดเลยอ่ะ
อืม
อันนี้คืออาการของคุณพ่อที่เราไม่อยากให้ลูกเห็นนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ลูกเสียสมาธิจากการทัศนศึกษา อยากให้ลูกอยู่กับเพื่อนมากกว่า ว่าเราก็แอบเป็นห่วงก็เลยแอบดูอยู่ห่างๆ อุ้ยแอบเห็น แอบเห็นตรงช่องเล็กๆตรงนี้ อุ้ย นี่
เฮ้ยสวัสดีครับ
แกรนมาอยากถ่ายรูปนะคะ ตามรอยเอสเธอร์ โอเค สวยมากค่ะ เออ เอาสิ พร้อมขับแล้ว
น้องวันทำได้ เออ
เอ้ ย เขาหลับอยู่หรือเปล่า ถ้าตื่นแล้วตื่นเป็น Transformer ทำไงอะคุณแม่ <laughs> ว้าว กำลังจะเข้าไปข้างในแล้ว ตื่นเต้นมากๆเลยอะ เพราะว่ากำลังจะได้เข้าด้านใน ขึ้นไปแล้ว ยายหมวกหมี ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรอลูกขึ้นไปบนเครื่องบิน คือเข้าไปข้างในเลย ตอนนี้เอสเธอร์น่าจะแบบตื่นเต้นมากๆ
ใช่
แต่ว่าเรานั่งรออยู่ข้างใน เพราะว่าเดี๋ยวลูกจะเห็น
ไม่เอเธอร์ไม่ได้ตื่นเต้นนี่ตื่นเต้น
<laughs> คนที่ตื่นเต้นที่สุดคือ grandma คือไม่ไหว
เอ้ย
คือต้องแบบอยู่ใกล้ชิดหลานมากๆเลย แอบ แอบอยู่ดูอยู่ห่างๆ เมมมีเท่าไหร่ถ่ายไปให้หมดค่ะ ว้าวโทนภาพสวยจังเลยคุณแม่
ครูเก๋จับไว้ตรงกลาง
น่ารักจัง ดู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  <laughs> เหมือนเขามีเพื่อนไปด้วยอ่ะ เพื่อนที่รู้ใจของเขาแบบพกไปเที่ยวกับเขา
กองบิน
โอ้ น่าจะมานั่งตรงนี้รวมกันหลายหลายห้องเลยนี่นา อาจจะนั่ง แอบเห็น
รอรอ
งงมาก ลูกกรี๊ดเลยอ่ะนิ่งเลยเอเธอร์ทำหน้าอย่างเงี้ย อย่างนี้เลย เผลอสุดท้ายก็โดนลูกจับได้นะคะ
เมื่อกี้ไม่เห็น ลูกไม่ไหวเลย
ดูเช็ดตา
สวัสดีค่ะคุณเก๋ก่อน
ลูก happy มาก
สนไหม
ตลอดฟังได้ไหมคะวันนี้ทำอะไรบ้าง
เซอร์ไพรส์ไหมป๊ามาเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์ไหมตกใจเลยไหม เห็นป๊าป๊าแล้วตกใจเลยป่ะ
แล้วทำอะไรบ้างคะวันนี้
วันนี้เอเธอร์ทำอะไรบ้างเอเธอร์เจออะไรบ้างอ่ะ
ชิว
เอเธอร์เจออะไร
เจอโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นเครื่องบินเลย เธอตัวเล็กจิ๋วในเครื่องบินเลยอ่ะ
เอเธอร์ตัวเล็ก
ล่าสุดฟีดนิ่งละ คิด <laughs> ถ่ายรูปไหม โอ้โห ครูเก๋บอกว่าเอเธอร์ชอบมากเลยคุยตลอดทางเลย
โอ้โห
จริงเหรอโอ้โห
โอ้โห ระวังนะ
ใหญ่จริง
ใหญ่มากเลยพี่แม่เอเธอร์ได้เห็น airplane แล้วดีใจไหม
ถ่ายรูปกันไหมอยากถ่ายไหมเขามี snake ด้วยตรงนี้ใหญ่มาก
เปลี่ยนเป็นลูกขนุนเลยไหม
one two three เย
One two three เย้้ไปยัง
airplane ปิ้ว ชอบไหมหนูอยากเดินดูอยู่ไหม โอ้ยังชอบอยู่ยังชอบอยู่
เอเธอร์ เหมือนกันเลย
โอ้ รองเท้าเหมือนกันเลยเสื้อกับป๊าป๊า โอ้น่ารักจัง เธอ airplane กำลังขึ้นแล้ว หายไปแล้ว
เย้ไป
ความพ่อลูกก็จะประมาณนี้นะคะ เย
ขึ้นรถไหม้ครับยาย่าหายไปไหนนะ
happy เลย มาปุ๊บได้เข้าบ้านเอ้ยได้ขึ้นรถปั๊บ พอมีแม่แม่มารับก็คือ happy สุดๆกว่าเดิมไปอีกนะคะ <laughs> ผ่านกองทัพอากาศแล้วก็การบินแห่งชาติ เป็นยังไงบ้างคะ
กระเด็นเลย
กระเด็น
ทัศนศึกษาสนุกไหมคะ
หนูได้
เห็นเครื่องบิน
หรอดีใจเลยไหม
หนูได้เข้าไปในเครื่องบินด้วยเหรอ
หนูได้หนูได้เข้าไปในเครื่องบินไหม
แบบเข้าได้
เข้าได้ด้วยเหรอ
แบบ
จริงเหรอเขาให้เด็กเข้าด้วยเหรอคะ
ใช่แล้วก็ไปสตาร์ทได้ด้วยแบบปื้อ
พึ่งหรอ
สตาร์ทได้ด้วยเหรอ
ไอ้เธอได้เห็นเครื่องบินที่บินบินอยู่บ้างเปล่า
โอ้โห มันสุดยอดไปเลยอ่ะ <laughs>